เอาใส่รูปเป็นหยัง
สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีผู้เฒ่า Family
คนละข้างบ่เดิน
ก็มาอยู่ในงานขาวดำพี่น้องครับ
ได้ เอาส่ำนี้
เนื่องจากว่าน้องชาย
ดอกไม้มาเฮ้ย ได้ดอกไม้อยู่บ่
ได้เสียชีวิต
ถอนออกแล้ว ถอนออกแล้วนี่
น้องก็เลย
เออ เออ
เครื่อง
กับดอกไม้แล้วแม่
ที่จะ
มาเฮ็ดนะแม่ คือไปนั่งอยู่ไกลแท้ นี่ก็เข้าบ่ได้
ในค่ำคืนมื้อนี้
มันถุงน้อยโพด
นำพานี่มีหยังแน่ในโตนี่ป้า
ในกระโถกนี่บ่
เออ
มีมีด มีเหล็ก เพิ่นใส่เหล็กอันหนึ่ง
มีเหล็กเกี่ยวอันนี้เนาะ
เกี่ยวนี่จะเกี่ยวใส่ข้าว
สารบ่
เครื่องร้อยเครื่องไทยอันพัน
เพิ่นฮ้องว่าเครื่องร้อยเครื่องพันนี่เนาะ
จ้า เครื่องร้อยเครื่องพัน
อันนี้ก็ โอ้ แต่ละถุงนี่ก็สิเป็นเทียนบ่
ดอกมะ อันนี้นั่นเฮ็ดถุง เฮ็ดธงนี่ธง
อันนี้เทียน
อันนี้นั่นที่จังไรเพิ่นหำนุ่นน่ะ
เครื่องร้อย
เครื่องร้อย
เครื่องร้อยบ่ป้าแวง อ๋อ หำใส่มาบ้านนี้ถุงนี่ได้ป้าแวงมันหยัง
อันนี้ถุงขาวหมาก
ขาวหมาก คู่ขาวหมาก
อันนี้ห่อเมี่ยง ห่อเมี่ยง เมี่ยงก็ร้อย ยาก็ร้อย ขาวหมากนี่ก็ร้อย ถุงซอนี่ก็ร้อย อันนี้นะถุงไส้ อันนี้นะถุงไส้ก็ร้อย ถุงซอก็ร้อย
เพิ่นฮ้องว่าเครื่องร้อยบ่
เออ เครื่องร้อย มี 100 200 300
น้ำมาขวดใหญ่แต่บ่ลมเฮ้ย
500 อ๋อ ถุงข้าวสาร บัดนี้นั่น เงินนั่น พายหนึ่งนั่นพาย
24 124
24 บาท
124
อันพายห่อสูตรซักนั่นแล้วแต่เพิ่นใส่ 400 500
เอามาแจก
ไหม อันนี้บัดแล้วเพิ่น
เอาตัวนี้ ยายเอ้ย เอาตัวนั้นมา เปลี่ยน เปลี่ยนเอา
นี่แหละ
เอา
ที่ห่ออยู่เดี๋ยวนี้ ที่ห่อซักอันนี้จ้า
เป็นประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องบ้านแข้เฮาเนาะ
จ้า
ตลอดทั้ง
ยางอยู่นี่ ยาง
ชาวอีสานส่วนใหญ่แหละเนาะ โดยเฉพาะในพื้นที่ละแวกตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอีเฮานี้ ก็จะตกแต่งเตรียมเครื่องจังซี่
นะครับ ผู้ให้ม่วน
นะครับ ก็พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาแต่งเครื่องร้อยเครื่อง
ใส่ถุงน้อยเอามาน่ะ
ไม้
โอ้ย
เปลี่ยนเอามา
ท่านเปลี่ยนเนาะ
แต่งเครื่องนะครับ
เปลี่ยนออกแล้วมา ก็จะมาใส่ตัวนี้ไว้
แต่งเครื่องถุงนะครับ
นี่นะที่เอาอยู่
นี่ก็เป็นประเพณีนะครับ นอกจากนี้ก็มี
ใส่ไก่
คน
ไม้ของหมูของกุ้งพู้นแหละ
ต้องเลี้ยงญาติพี่น้อง
บ่แล้ว อันไม้ ยันเขาหายาก
ของพี่น้องชาวอีสานของเฮาครับ พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาซอยกัน เด็กน้อยเด็กหนุ่มก็มา
อย่างนี้อยู่
ให้กำลังใจกับญาติของครอบครัวผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ
อันนี้เฮ็ดหยังก่อป้า
ธงซอธงไซ
ฮะ
เครื่องร้อยเครื่องพันนั่นล่ะ ธงซอธงไซ อันนี้ ธง
ธง ธงไซ พี่น้องกำลังแต่งไอ้เครื่องห้อยเครื่องพัน อยู่ในงานศพของอัน ฮิปเนาะ เอาบ่เอาชื่ออีหลีดอก บ่จักชื่อ สนธยา รัตนวงศ์
มันบ่มีได้ มันมีแต่ผ้ายาว
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังอันเฮ็ดธงอยู่
ฮู้จักอยู่ มันขลาด มันเฮ็ดจั่งใด มัน
เฮ็ดธงก็ให้มันได้ 100 บ่ป้า
ได้ 100 คู่อัน
ให้มันได้ 100 เนาะ
เมี่ยง
ธงน้อย
เมี่ยงกะ
เอาเศษผ้ามาตัดให้มันเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็มาหนีบไว้ ใส่ไม้หนีบไว้ ให้ได้ 100 อัน แต่ละอย่างต้องให้ได้ 100 เนาะ อันนั้นก็ฝ้ายม้วนใส่กันกับไม้เนาะ อันนั้นแล้วๆ เนาะ ขออนุญาตเด้อคุณแม่ อันนี้เพิ่นเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว คือไอ้นุ่นพันใส่ไม้ก็ได้ 100 อัน มันเป็นประเพณีวัฒนธรรมของไทบ้านเฮาอันนี้ เอาเก็บไว้ให้เพิ่น เดี๋ยวมันสิเหี่ย
ยังหลายมื้ออยู่ดอก
ไปหายาหวาน
เทียนนี่เพิ่นก็สีเอง เพิ่นเอาผึ้งแท้มาสี เทียนนี่ให้ได้เท่าใดแม่เบ๊ะ
ขันห้าสี่ขัน
หืม
ขันห้า อันนี้
ขันห้า
นี่เพิ่นเฮ็ดขันห้าสี่ขัน
สี่ขัน ขันห้าสี่ขัน เพิ่นว่า เป็นประเพณีของบ้าน แต่ละบ้านก็สิบ่คือกัน บางบ้านก็ใช้เทียนของที่ผลิตมาจากโรงงาน
เทียนแท้นี่
อันนี้คือเทียนจากผึ้ง
ผึ้งแท้
ผึ้งแท้ได้เพิ่นว่า เอาของแท้เลย บ่ได้เอาของอันเทียมมาเฮ็ด <laughs> คักๆ อยู่ แต่ละอันหมู่บ้าน แต่ละท้องถิ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดบ่คือกันดอก แต่ละบ้าน อันนี้สำหรับบ้านแข้เด้อนี่
ถุงก็ร้อยนี่ ถุงนี่
ธงหยัง เขาเอิ้นธงหยัง
ไอ้ถุง ถุงชัย ถุงชัย
ธงชัย
ก็ร้อย ร้อยหนึ่งก็ร้อย
ก็ประกอบพิธี
อย่างละร้อยละร้อย
ก็ทำพิธีในการสวด เพิ่นว่าคันบ่มีอันนี้ก็คือ
ไปบ่รอด
สวดบ่เรียนบ่ไหล
บ่เรียนบ่ไหล
เออ มันสิติดๆ ขัดๆ เนาะ อ้าว เพื่อให้มันอัน ไปต้องลองคอ คือกันกับสายน้ำ ที่ไหลลงจากที่สูงลงไปหาที่ต่ำ ได้บ่ข้องบ่คาหยังหั้นล่ะ เอาเฮ็ดอันนี้แล้ว บัดนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดหยังอีกต่อ หรือเบิดเท่านี้บ่ป้า
นี่แหละ
อันห่อเมี่ยงห่อหยังก็
เรียบร้อยเบิดแล้ว
โอ้ อันนี้มาบ่ทันเพิ่นห่อเมี่ยงเนาะ
เก็บแล้ว
ตื่นสายมื้อนี้ <laughs> บ่ทัน โอ้ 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 ปวดหัว เดี๋ยวมาเบิ่งซุม อันนี้ก็เป็นเครื่อง เพิ่นสิมาเฮ็ดกันบังเนาะ อันนี้เนาะ แม่นบ่ป้า เออ เครื่องกันบัง อันนี้กันบัง กันบังกะจักอิหยังล่ะ
กอดหมอนข้าง ให้ต่างอะไร
กันบังนี่ต้องมีครบเบิดคู่อย่าง
เครื่องไปเฒ่าย่าหนูก็ด่า
อันนี้สิเฮ็ดหยังก็ป้า อันซุมเจ้าเฮ็ดอยู่นี่สิเฮ็ดหยัง
เฮ็ดห่อหมก ห่อหมก
โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดห่อหมก เอาไว้พันบ่
ไปไว้ให้เพิ่นสวดหั้นแหล้ว
โอ้ เอาไว้ให้เพิ่นสวดเนาะ
เพิ่นสวดหั้นแหล้ว
เป็นฝ้ายที่เฮาเข็นเองเนาะ อันนี้เนาะ
เข็น
ผู้ใดเข็นน่ะ
เขเดียว
โอ้ โอเค เพิ่นเอาเก็บดอกฝ้ายมาจากต้นมัน แล้วเพิ่นก็เอามาตีเนาะ
ตากแล้วก็มาอิ่ว เข็น
มาอิ่ว มาอิ่ว แล้วก็มาดีดให้มันอันละเอียดละออ แล้วก็มาเข็น เบิ่งพิธีเพิ่นกำลังอันเฮ็ดอันนี้ อันที่เอาไว้จูงน่ะบ่อันนี้น่ะ
บ่ เพิ่นมาสวดเพิ่น
โอ้เวลาเพิ่นเอามาสวด
เอาผ้า
โอ้เพิ่นก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยเนาะ ตะกี้เอาเสือกเนาะ
แต่เก่าเฮาบ่มี
เออ
เดี๋ยวนี้มันมีผ้า
แต่ก่อนใส่เสือกบัดนี้ก็มาใส่ผ้า เอายาวส่ำใดอันนี้
เป็ด
หึ
13 13 12ทอนหนึ่ง
โอ้เอา12ท่อน
ยาวก่อน
ว่าเป็นกิโลบ่เอาสิจังว่าเอากิโลละเพิ่นหั่นล่ะมาเอา
สามต่อไหมก่อน
บัดแล้วล่ะเอามาต่อกับไหมนี่บ่
สายต่อไหมเพิ่นว่า
สายต่อไหม
สายต่อไหม
ได้ไหมกับไหมไหมของแท้เด้
ไว้ซักอันนี้จ้า
ซักอนิจจาที่หรืออันนั้นนะบ่ยอดมุกนะบ่สวดยอดมุกนะโอ้ เออ เดี๋ยวเฮาค่อยไปเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดอีก เพิ่นสิเอาฝ้ายแล้วก็มาต่อกันกับอันไหม
ให้เขาสีโลด ให้เขาไปแล้วเพิ่นมาเอาแล้วในตอง
ให้ไหมนี่อยู่กลางเนาะป้าเนาะ เออ ให้ผ้าไหมเนี่ยอยู่กลาง หนึ่งสองสาม ข้างละสามบ่ป้า
หลายได้ทางนี้เจ็ดแปด
โอ้
โยมคุณ
ไปกับมือเล็กอยากไปไหว้พระ ไปแล้วไปพูด เราสิไปขึ้นก่อน เราเอาแล้วนี่นะ
พี่น้องก็มาร่วม เฮ็ดงานเตรียมการเตรียมงานซอยกันก็หลาย งานแบบนี้นะเพิ่นบ่ต้องบอกกันนะ เพิ่นต้องมาซอยกันโลด บ่คืองานบุญบ้าน แม่นหยังบัดนี้ เอาคนนี้ซะ เพิ่นสิเอาอันโลงเย็นมาเปลี่ยน ใส่มันบ่เย็นตัวนี้ โลงเย็นตัวนี้มันบ่เย็นเนาะ
จังจ้าอยู่อันนั้น
เอาเข้ามาบัดนี้ ได้บ่ ระวังตำยายเด้อ
บ่เย็นบ่นะ
สงสัยไฟบ่เข้า สิเปลี่ยนโลงศพ
มา มา เสียบปลั๊กนี่โลดนี่
พี่น้องซุมแซวพากันเฮ็ดเครื่องห้อยเครื่องพันอยู่ โอ้ อันนี้ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว อันนี้ก็คือคำหมากกอกยา นี่เด้ คำหมาก อันนี้คือ อ๋อ เมี่ยง
มาอยู่ มาอยู่ตัวใหม่เนี่ยบัดนี้ หนาวกว่าเก่าแล้วเจ้า
อ้าว ขออนุญาตเด้อ หยิบเด้อ
เป็นแล้วบ่เย็นบ่ ของปลอม
บ่เป็นหยังดอกย่า เอาโลดตามสะดวกสบายหั่นล่ะ
สีเหลือง คนตัดสีเหลือง
แม่
แล้วละบ่เฮ็ดอันนี้นะ
สองอันน่ะล่ะ ได้กะตาคือเก่าน่ะล่ะ
ทางด้านนี้ก็ญาติพี่น้องกำลังเตรียมกับข้าว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเลี้ยงผู้ที่มาซอยในงานนี่ล่ะ
ใส่ชุดงาม เยี่ยมมากเลย
ขออนุญาต อ้าว
นุ้ยหน่อย นุ้ยหน่อย
ยกของนิ้วใส่แน่ป้าดอน
นี่แหละนี่จกใจอยู่นี่ นี่คือทำหอมนะคะ
ปอกหอมเนาะ
จ้า
หอมกะหอมหอมดอก
หอมหอม
ผู้ใดเป็นหวัดกะเซาย้อน
อยู่ใน
ไม่เป็นไร
ฮ้อน แดด
แผนกปอกหอมเด้อ
ปอกหอมกระเทียม
บ่ได้ปอกหน่อไม้บ่ มีหน่อไม้ปอกเนาะ
บ่มี มีแต่หอมปอก แต่หอมปอก
ปอกหอมก็มีแต่ผู้สาว สาวสวยๆ
มาเบิ่งให้หลายๆ แน่ เปิดก็ได้
ฮะ ก็อยากให้หลายๆ บ่ ฮะ
บ่ บัดนี้ไปเปิดออก
ท่านเห็นอีกูจะได้ดำ
เปิดหน่อยแท้
แต่ว่ามันทันมาเนาะ
อ๋อ อันนั้นมันเป็นสั้น อันนั้นน่ะ
สิเตะป้าเขาเสีย
แน่ มาสร้างว่า ไปเบิ่งอันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกำลังเตรียมจัดเครื่องร้อยเครื่องพันอยู่ นั่นเด้ พอละบ่หั่น ฮอด 100 แล้วเนาะ เครื่องถุงเพิ่นน่ะ ถุงเพิ่นน่ะ เฮ็ดอีกแล้วบ่ป้า แล้วแหละ
เขาก็สิโยงดึงลงมาอยู่
มาอีกใช้บาท โอ้ย ฝ้ายตะลุงบ่นี่
บ่แม่นผู้นี้เด้อเฮ้ย
สีมันคือคักแท้เนาะ เอาส่ำนี้แหละก็ว่าคักแต่สีมันนะ มันจะออกลุงแน่จักหน่อยเนาะ
ได้เลย
หยังบาด
ขายให้กิน ถ้ามันเก็บขายเก็บใหญ่
ตัวหนึ่งเนี่ยเธออยู่
อันเดียวกันนี่ล่ะ เอาเองโตเอง
คือกันอยู่ คือกันอยู่ เอาโลด
โอเค
ใส่ถุงนี่ ฮอด 100 แล้วบ่ยายไป
มัดโลด แขนใส่โลด
ของแท้ ของแก่
เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่น่ะ ก็มาใส่ขันกะยองไว้นะ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วก็ดี นี่เพิ่นก็สิใส่อันผ้าห่อ
แล้วบาดนี้
มันนุ่งตะกี้ มันนุ่งไว้ตะกี้ มันเด็ดมันชุดนี้ออกไปสวยซะก่อน นี่สวย จับถึงซะก่อน
โอ้ เอาหลายอีหลีซะ ได้ของเอาหลายอีหลีซะเนาะ
มัน
มันเป็นแนวใด
มันสั้น
มันสั้น ต่อไปเรื่อยๆ มันยาวฮอด ให้มันยาวให้ถึงพระหม่องเพิ่นนั่งเนาะ
ว่ามันเอาทางนี้ มันจบทางใหม่
กำลัง
ฝ่ายนี้เพิ่นก็เอาเมือไว้ ตั้งจัก
แข็งแรงแท้เนาะ
นี่ ไปนายเก๋คน
ไปคนนี้แหละ
นายเก๋เดียว
มันก็ยังของใหญ่ ได้เกิดมาถึงให้มันซื้อหรอก
ใกล้สิได้ห่อแล้วบ่ป้า ยังบ่ แผนกทำอาหาร แม่ครัวตำบักหุ่งเลี้ยงแขกที่มาร่วมงาน
หมูเขียว หมูเขียว
หมากหนุน หมากหนุน
บัดนี้ล่ะว่า เห็นว่าละ รู้นะว่ารู้ ไปขาย
ถ่ายเอาคนสวย